สวัสดีครับ พบกับผม Blink Blink Drive ครับผม วันนี้เรามาอยู่กับ Tesla Model Y Juniper และของแต่ง Jowua กันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่ารถคันนี้ยัดของแต่ง Jowua ชิ้นไหนบ้างและกี่ชิ้นบ้างและชิ้นไหนที่เราคิดว่ามันควรจะมีอยู่ในรถเรานะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันถ้าพร้อมแล้วไปชมกันครับ ของเพิ่งมาถึงสดๆร้อนๆเลยนะครับ ยังไม่ได้แกะกันเลย มีแค่ชิ้นนี้ที่มาจากรถคันเก่าผมนะครับ เป็นโต๊ะมาดูกันเลยดีกว่า ซื้ออะไรมาบ้างเนี่ย รู้ป่ะ Armrest storage phone holder อันนี้พี่ก็ซื้อมาให้เหมือนกัน สาย USB Jowua Skin Protector อันนี้ก็จะเป็นที่บังแดดหน้ารถนะครับ อ้าว ถัดไป อีกอันหนึงนะฮะ นี่ก็จะคือเป็นหลังคาที่ของกระจกของ Juniper Model Y Juniper เนี่ยมันจะแตกต่างกับรุ่นธรรมดา ดังนั้นเนี่ยเราจะต้องซื้อที่เป็นรุ่นของ Model Y Juniper นะครับ เดี๋ยวเราจะอธิบายกันว่าทำไมนะครับ Wireless Controller Hard Drive แล้วก็ USB อันนี้ผมแกะกล่องมาละ ประมาณนี้ของแต่ง Jowua ถ่ายให้ดูก่อน วางให้มันดูดีก่อน อันนี้ก็เหมือนกันได้มาเหมือนกัน ชนกันซื้อของ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากชิ้นแรกเลยแล้วกันนะครับ ตามเจ้าของรถแล้วกัน เจ้าของรถบอกให้แกะชิ้นแรก ต้องแกะ เฮ้ย ดูดีอ่ะ ตอนนี้ที่วางแก้วมันจะ ยังไง อันนี้คือผมไม่รู้เลยนะ แบบไม่รู้เลย
โอ้ยต้องแบบ
จะได้นะ อยู่ได้ อยู่ดี
test
เดี๋ยวเราลองเทสดูนะครับ ก็จะประมาณนี้ สิ่งหนึ่งเลยที่ผมรู้สึกได้นะว่า อันนี้ไม่ได้ซื้อมาใช่ไหมมันมีอยู่แล้วใช่ไหมไอตัวบุเนี่ย
อันไหน ไม่ได้ซื้ออะไรเลย
โอ้โห Model Y ตัวใหม่มันจะมีตัวบุมาให้นะครับไอตัวเก่ามันไม่มีนะ
อะไร
มันจะไว้สำหรับจับแก้วที่มันเล็กไงขนาดเล็ก
อ๋อ โอเค
โอ้นี่ไงเราจะมีคราบหยดน้ำอย่างนี้ใช่ไหมล่ะ มันก็ง่ายต่อการ
ทำความสะอาด
ทำความสะอาด คือถ้ามันเป็นน้ำอ่ะมันไม่เป็นไรหรอก แต่ถ้ามันโอกาสมันเป็นแบบ น้ำโค้กอะไรอย่างเงี้ยหรือกาแฟมันก็ทำความสะอาดยาก ซึ่งตัวนี้ก็ cup holder มันก็ทำให้รถมันดูน่าใช้งานมากขึ้นนะครับอ่ะถัดมาอีกตัวหนึ่งแล้วกัน ก็คือถาดรอง Jowua ปิดเลยปิด cup holder ไปก่อนอ่ะถัดมาถาดรอง Jowua น่าจะประมาณนี้มั้ง Jowua พอดีไหม พอดีไม่อ่ะมันเหลื่อมๆหน่อยอ่ะมันยังมีที่ว่าง ข้างล่างนิดนึงนะแต่ก็โอเคอ่ะก็ไม่ได้แย่มากอ่ะ ตรงนี้ก็จะมีพอร์ต 12 โวลต์ให้ด้วยนะเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นอีกชั้นหนึ่งนะครับโอ้เพิ่งเห็นนะเนี่ยว่ามันเป็นยางแกะได้เอาไปล้างได้ อุ้ย ซึ่งมันต้องไปทางนี้ป่ะ
เออทางนี้
อันนี้เนี่ยถูกนะ
ทางนี้แหละ
ก็มันก็เพิ่มช่องเก็บของแล้วกันครับ อันนี้ก็คือจะเพิ่มช่องเก็บของให้กับรถ Tesla นะครับ แต่รู้สึกว่าของ Juniper มันลึกกว่าหรือยังไงวะเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันแต่นี่สไลด์มันดีเอาใส่แว่นได้ไหมลองดูสิ โอเคนะครับ ก็ใส่แว่นอันนึงได้ใส่อะไรได้อีก ตัว cup holder อันสุดท้าย ตัวนี้ Jowua
เนี่ยมีตรงนี้ด้วย
เอาเพิ่งรู้ ซื้อมา คือมันมีความเหลื่อมล้ำด้วยนะ ว่าอันไหนคือ high อันไหนคือ low อันนี้คือ low นะครับ อันนี้คือ high ถ้าใส่ผิดก็มันก็จะเหลื่อมล้ำกัน เออ ไม่เหลื่อมละ พอดีเลย พอดีเลยเว้ย อ่ะ โอเค จบแล้วครับ ของชิ้นถัดไปนะครับ ก็จะเป็น armrest storage ก็จะเป็นที่เก็บของตรงที่วางแขน อันนี้ใหญ่ ชิ้นนี้ใหญ่เลย ชิ้นนี้ volumetric มันใหญ่นะ เดี๋ยวลองดูสิ โอ้ พอดีเลย เฮ้ย แจ่มอะแล้วนี่ใส่ของได้เยอะเลย จริงๆ ตัวนี้เราจะใช้ก็ได้หรือไม่ใช้ก็ได้นะครับ อันนี้เราถอดไปล้างได้ รู้ป่าวว่าตรงนี้มีไว้ทำไม อันนี้คือแบบว่าพอเราเสียบสายชาร์จเสร็จใช่ไหมเราก็ลอดรูตรงนี้มานี่เห็นปะเออ สายชาร์จก็ลอดรูมาเลย อ่ะลองดูซิอ่ะลองเอากล่องแว่นมาวางได้ไหมพอได้นะ พอได้อยู่นะ โอเคครับ ถัดไปเลยนะครับ คือก็เป็นกล่อง ฟิล์มหน้าจอของรถ Tesla นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็น Temper Glass หรือเปล่า เออ เป็น Temper Glass ด้วยสำหรับโมเดล 3 นะครับ แล้วก็ ใช่ฮะ โมเดล 3 กับโมเดล Y ใช้จอเดียวกัน รวมไปถึงโมเดล Y Juniper ด้วย 3 Highland ก็ใช้จอเดียวกัน ก็น่าจะใช้ได้ โอ้แพ็กเกจเขาดีนะ มีclean นุ่ง cleaning อะไรมาให้ด้วยนะ ลองแกะดูดิ อ๋อ ก็เหมือนกับติด กันรอยหน้าจอทั่วไปแหละ แล้วนี่คืออะไรอ่ะ อ๋อ เพราะว่า Model Y Juniper มันมีจอหลัง เออ เดี๋ยวเราไปติดจอหลังกัน อ่ะ ก่อนอื่นเราต้องทำความสะอาดหน้าจอก่อนแล้วกัน
รู้สึกว่าเปิด
ด้วยความที่ว่าเราเพิ่งแกะออกมาเนาะ มันก็อาจจะมีฝุ่นนิดหน่อย นิดเดียวจริงๆ อาจจะต้องไม่ต้องเช็ดเลยก็ได้ ลืมไปว่าตอนที่ติดฟิล์มต้องปิดแอร์ ไม่งั้นฝุ่นมันก็ไปเรื่อยๆของมันก็ทำการลอกฟิล์ม เฮ้ย เอ้ย เพิ่งเคยลอกครั้งแรกเลย ท็อป ติดง่ายดี โอเคครับ ก็มันจะมีไอ้ตรงเนี้ยให้ลอกออก ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมันไม่บอกมาก็ไม่รู้ ลอกออกมาเสร็จปั๊บ เชื่อว่าข้างบนก็ยังติดอยู่เลย ข้างล่างก็ติด อ๋อ มันมีด้วยข้างบนข้างล่าง ติดตรงนี้ เอาออกมาด้วยตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ต้องเอาออก โอเค เละโอเคครับ step ถัดไปนะฮะ ก็ลอกไอ้แผ่นนี้ซะ พอลอกแผ่นนี้เสร็จปั๊บเนี่ย ก็จะมี Air Bubble ใช่ไหม คือตอนเนี้ยทำให้ดูเลยนะฮะว่าผมทำเสีย จะไม่น่าจะมีใครติดฟิล์มที่แย่กว่าผมอีกแล้วนะฮะ คอมเมนต์กันเข้ามาได้ bubble มาเยอะแบบลากกักเลย มาเสียเวลากับ bubble นั่นแหละ อ่ะ เสร็จแล้วนะครับ ลุ้นไปด้วยกันลุ้นตัวโกง เฮ้ย เฮ้ย perfect เว้ย แล้วยังไง สบาย จบ โอเคครับ ถัดไปก็จะเป็น phone holder นะครับ ซึ่ง phone holder นี่ผมเคยติดในรถ Model Y ตัวเก่าไปแล้ว คันนี้นี่รู้สึกว่าจะเป็น library อย่างดีของแต่ง Jowua ที่เป็น Juniper นะครับ อย่าลืมใช้โค้ดส่วนลดได้นะครับ ก็โค้ดส่วนลดก็ขึ้นตรงนี้เลย อันนี้ก็จะมีตัวเดินสายไฟมาให้ด้วยในรถ phone holder ตัวนี้จะไม่เหมือนกับรุ่นของผมนะครับ ตัวนี้จะเป็น 6D ก็คือว่าเคสที่ใช้มันจะต้องทำพวก MagSafe ได้อะพวก iPhone มันจะทำได้นะครับเนาะ iPhone ตัว Android ไม่น่าจะได้นะ เดี๋ยวผมจะลองดูสิ MagSafe ได้แต่ว่ามันก็เสียวๆว่ามีโอกาสหลุดอะนะ เอ้ยได้อยู่นะ มา เดี๋ยวลองดู วิธีติดก็ ตรงเนี้ยผมรู้สึกเลยว่ามันค่อนข้างดีเลยอ่ะ มันโฮแบบพวกแบบ Samsung Galaxy S23 Ultra ได้สบายเลยนะ กาวเขาเหนียวมาก ถ้าเทียบกับยี่ห้ออื่นที่ผมเคยติดมาแล้วมันหลุดนะไอ้ตัวนี้ถือว่าโอเคเลย แล้วก็เวลาเราติดเสร็จปั๊บให้ดึงสุญญากาศขึ้นอย่างนี้ทีนึง แล้วมันก็จะขึ้นสุญญากาศ ตัวนี้เราจะปรับองศาได้แบบนี้นะครับ แล้วก็จะปรับความสั้นความยาวได้ แล้วแต่ว่าเราชอบแบบไหนนะครับ แล้วก็มือถือเราที่จะเอามาใช้ก็แปะอย่างนี้เลยสำหรับคนที่ไม่มี MagSafe อ่ะ มันจะเป็นแบบตัวหนีบเนาะ แต่ตัวนี้จะเป็นแบบมี MagSafe แล้วก็ถ้าเราไม่ใช้สมมตินะ เราไม่ใช้เราก็กดลงไปแล้วก็หักออก แค่นี้เองมันก็ไม่รกหน้าเราละ หักออกก่อนแล้วก็กดลงไป ก็เวลาเราใช้งานก็แค่ดึงขึ้นมา แล้วก็หักสำหรับคนที่ชอบความแบบว่ามินิมอลอะไรเงี้ยนะ อยากจะใช้แค่บางทีก็มีไว้ก็ไม่เสียหลายนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเดินสายไฟกันนะครับ เราจะต้องเดินสายเนาะ เราก็จับว่าเราจะเอาความยาวเท่าไหร่จากตรงนี้ไปเข้าตรงนี้ ก็แล้วแต่ว่าเราจะเดินยังไงนะฮะ แล้วก็จากนั้นก็ เข้ามาตรงนี้ แล้วก็ไล่เก็บสายเอา โห มันทำ panel gap ดีมากเลยอะยัดไม่เข้าเลยอะโอเคครับ ก็คือว่า เคสเนี่ยมันดูตลกตลกตรงที่ว่า ไอ้ตรงเนี้ยเขาออกแบบมาให้มันแนบนิดติดเชื้อเลยอะแต่ถ้าเป็นของ Model Y ตัวเก่าอะมันมีช่องโหว่นะแต่นี่ไม่มี panel gap เลย ใครไป complain เรื่อง panel gap <laughs> ตรงนี้ ไม่มีเลยอะเราก็เลยต้องเลื้อยทางนี้แทนนะครับ เลื้อยเข้ามาข้างล่างนี่ไง เราเลื้อยใต้พรมแทน เก็บสายใต้พรม แล้วก็ตาม seat ไปข้างหลังเลย อ่ะ โอเคครับ ก็เลื้อยใต้พรมมาแล้วก็มาเก็บรายละเอียดที่ตรงนี้เอา ตรงนี้มันจะมีเขาเรียกอะไรอะที่เก็บสายก็ดีเหมือนกัน ก็เราก็เก็บพันสายไว้ ที่เราไม่ได้ใช้อะเก็บไว้ข้างใต้อย่างเงี้ย เออ อย่างนั้นนะแล้วเราก็พันแล้วเราก็เก็บไว้อย่างเงี้ยพี่ทำให้มันแบบเหลื่อมๆไว้อะพี่ทำสายเผื่อไว้ ก็ถัดไปตัวนี้ก็จะเป็นตัวเขาเรียกว่า Handy Drive แล้วกัน1 TB นะครับ NVMe SSD ก็ไปกดตรงนี้เปิดออก ของเก่าที่ให้ติดมารถกับรถเนี่ย โอเคครับ ก็อันนี้ก็ดึงตรงนี้เลย ของถ้าใส่ของ Juniper อ่ะมันจะแคบมากเลยนะ ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมมัน <laughs> ออกแบบได้แคบเบอร์นี้นะ ถ้าเป็นของเก่าเนี่ย มันจะให้มาอยู่ที่ประมาณ 128 กิกนะครับ ถ้าถามว่าฮาร์ดแวร์3อ่ะมันโอเคไหม ผมว่ามันโอเคนะ แต่ฮาร์ดแวร์4อ่ะผมว่ามันไม่โอเค เพราะมันอัดภาพความละเอียดได้ดีกว่านะครับ ก็อันนี้ก็เป็น1เทราไบต์นะครับ เสียบเข้าไปดูซิแต่เสียบยากนะ ยิ่งมือผมอ้วนๆด้วย สาเหตุว่าทำไมเลือกรุ่นนี้ใช่ไหม เพราะว่ามันจะมีพอร์ตเนี่ยหลายๆพอร์ตตรงนี้เอาไว้สำหรับเล่นเกมได้ เพราะว่ามัน USB ตัวนี้มันจะกลายเป็น USB hub ทันทีเลยนะครับ และเวลาดึงข้อมูลก็จะดึงแบบตรงนี้เลย ตัวนี้เป็น SSD นะครับ แล้วก็มีช่องระบายอากาศตรงนี้เป็นของ Jowua NVMe ความแรงในการดึงข้อมูลก็อยู่ที่ประมาณ 200เอ้ย480 เมกะไบต์ต่อวินาทีนะครับ เดี๋ยวมาดูตรงนี้กันว่า Sentry Mode เป็นยังไง อาจจะต้อง format ก่อนรอบนึงก่อนนะครับ ก็ไปที่ตัว Safety แล้วก็มาที่ตรงนี้นะครับ หลังจากที่เรา install ตัวใหม่ เราก็ต้องกด format ทีหนึ่งนะครับ คือไอตัว Handy Drive ตัวใหม่อ่ะมันจะไม่เข้ากัน พอเรา format ทีหนึ่งก็สามารถเซฟไฟล์ได้ละหลังคา Jowua ก็จะมีตัวสำหรับเป็นกิ๊บใส่ที่หลังคานะครับ แล้วก็ตัวม่านก็จะเป็นรูปผีเสื้ออย่างนี้มาให้นะครับโอเค เดี๋ยวเราจะลองมาออกมากางกันดูอ่ะพอกางออกมามันจะเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้คือของข้างหน้าเอออันนี้คือของข้างหลัง สังเกตว่าตรงของข้างหลังอ่ะมันจะมีเว้าส่วนเนี่ย ซึ่งตัวเนี่ยมันจะเป็นการดีไซน์ใหม่ของ Juniper ตัว Juniper มันจะเป็นตัวเสารับสัญญาณ พวก Wi-Fi พวก LTE ตัวเก่าเนี่ยจะอยู่ตรงหูช้างซ้ายของรถถ้าเป็นตัว Model Y ตัวเก่า แต่ว่าพอเป็น Model Y Juniper เนี่ยเขาจะมาอยู่บนหลังคาแทน ซึ่งมันจะกลายเป็นส่วนเว้าพอดีของ Model 3 มันจะเป็นตรงกลางนะครับ กลางหลังคา อันนี้คือตัวแรกนะครับ แล้วเวลาเราเก็บก็พับอย่างนี้ง่าย ๆ มันก็จะกลายเป็นรูป ผีเสื้อหรือหัวใจนะครับก็เรียกหัวใจแล้วกันรูปหัวใจอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เก็บไว้ อันนี้คือตัวเก่าตัวหลังนะครับ แล้วก็ตัวหน้าเนี่ยใช้แบบเดิมได้เลย ก็คือถ้าใครมีของเดิมอยู่แล้วก็เอามาใช้กันได้ สิ่งที่มันแตกต่างจากรุ่นเดิมผมก็รู้สึกเหมือนกันว่า พอมันเป็น Model Y Juniper เนี่ยเราจะแยกตัวหน้ากับตัวหลังง่ายขึ้น แต่ถ้าเป็นตัวเก่าเนี่ยตัวหน้ากับตัวหลังมันหน้าตาใกล้เคียงกันมาก เดี๋ยวเราจะทำการติดกิ๊บรอบคันเลยแล้วกัน การติดกิ๊บก็ไม่ได้ยากอะไร แค่มีเนี่ยฮะแกะออกมา แล้วแต่ความชอบของคนนะ ผมติดแค่ตรงนี้ 2 ตัว ถ้ามันแกะยากมันจะมีตัวที่ดันให้ตรงนี้มันแกะง่ายขึ้นออกมา เนี่ยเห็นปะก็ติดได้ละ ด้านหลังก็ติดอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ ตรงนี้ผมว่า ผมจะติดตรงนี้แล้วกัน ตรงนี้ก็คือเสาสัญญาณของ Tesla Model Y Juniper มันจะเป็น Wi-Fi ตรงนี้ LTE ตรงเนี้ย ผมไม่แน่ใจว่ามันมีตัวรับสัญญาณของดาวเทียม spacex ไหม ตรงนี้ก็ จริงๆ อยากจะติดตรงนี้นะ แต่ว่าก็นะ เอาตรงนี้แล้วกัน แล้วก็อีกอันหนึ่งจบแล้วของผมติดไม่เยอะ ผมก็ติดแค่นี้แหละ เดี๋ยวผมจะบอกสาธิตให้ดูแล้วกัน เขาบอกว่าของ Jowua เนี่ยมันจะติดตั้งเสร็จภายใน 5 วินาที เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันกี่วินาทีนะ แต่ผมเชื่อว่า 5 วินาทีนี้มันไม่ได้อะโอเค 3 2 1 เริ่มเลยแล้วกัน แค่กางออกก็เกินแล้ว จับเวลานะครับ จูเนียร์ทำ timer ขึ้นมา บอกทีมตัดหลังบ้าน อ่ะ เสร็จไหม แผ่นละ 5 วินาทีอะได้ แต่ถ้าจะบอกว่า เอ้ย ม่านตัวนี้ใช้เวลาติดตั้ง 5 วินาทีทั้งหมดเลยคงไม่ใช่ นะครับ อ่ะ เรียบร้อยแล้ว คือจริงๆ เนี่ยถามว่าต้องลุกออกมาไหม ก็ไม่จริงๆ ไม่ต้องลุกนะ อยู่ในรถทำเลยก็ได้ แต่มันแค่ไม่ถนัดมาก ผมก็เลยต้องลุกออกมา เนื่องจากตัวผมใหญ่เนาะ เริ่มเลย อ้าว ติดตรงนี้ก็ใช้เวลาบอก 5 วินาที เอาตรงๆนะ คือถ้าเราจะทำแบบทีวีแชมเปี้ยนเราก็ทำได้แหละเร็วๆอ่ะ แต่มันไม่มีความปราณีตไง คือมันถอดใส่ได้เลยอ่ะ ผมใส่แค่ ไม่ถึง ก็ประมาณ 10 วินาทีแล้วกัน ต่อม่าน 5 วิคงเยอะไป ให้ม่านมันชนดันกันอย่างนี้นะครับ จบละแค่นั้นเอง คือพอใส่ม่านเนี่ย พื้นที่ headroom มันจะหายไปประมาณครึ่งนิ้วนะครับ ก็ต้องรับให้ได้ เพราะมันจะหย่อนๆตรงนี้ บางคนก็อาจจะแก้ด้วยการเอา magnetic มาติดอย่างเงี้ยฮะ ให้มันดันไป แต่ผมไม่แนะนำตรงนี้ก็ถามว่านั่งได้หัวติดไหมเดี๋ยวจะนั่งให้ดู หัวติดปะถ้าอย่างนี้ยังไม่ติดเลย ก็ยังไม่ติดนะครับ แต่พุงเริ่มติดแล้ว โอเคครับ ประมาณนี้ของแต่งชิ้นสุดท้าย ก็เป็นม่าน Jowua อีกอันหนึ่งก็คือเป็นม่านหน้านะครับ คนใช้งานรถ Juniper คันนี้เขาบอกว่าหน้ากับหลังคาก็พอแล้วไม่เอาข้างๆนะครับ และอีกอย่างผมเพิ่งไปคุยกับทีมออกแบบมาเขาบอกว่าข้างๆเขายังทำไม่เสร็จนะครับ อันนี้ทำในรถไม่ได้ครับ ผมเคยลองแล้วมันตีนู่นตีนี่เละเทะเลย ต้องทำแบบนี้ แล้วก็ เสียบเข้าไป มันจะไม่ค่อย ทะมัดทะแมงหน่อย ถามว่า fitment มันดีไหมก็ระดับหนึ่งเนี่ยมันก็ไม่ได้ดีมาก เพราะว่าถ้าเราเอานี้ลงมาเนี่ย มันจะพอดีเลย แต่ถามว่าเวลาเราดู Sentry Mode อะตรงนี้มันจะเติกหน่อย มันจะเติกตรงกล้องอะมันจะบังนะครับจะบังนิดนึง ถามว่าเขามีคลิปให้ไหม ตัวนี้จะมีคลิปมาให้ทั้งหมด 6 อันนะครับ ก็แล้วแต่ว่าจะใช้ไม่ใช้ แต่ถามว่ามันฟิตไหมมันก็พอดีนะ เดี๋ยวเราจะมาเก็บกันของ windshield แต่ว่าหลังคานี่ไม่เก็บละ ก็เก็บไว้เลย
ก็จะเสียเวลานิดนึงถ้าแบบสมมติรีบๆไปทำงานอะไร
โอ้ ถ้ารีบไปทำงานก็ต้องเผื่อเวลา 2 นาทีอะอย่างต่ำอะเนาะ แต่ว่าถ้าเก็บอะไม่ได้ยาก เออถ้าเทียบกับเจ้าอื่นอะยาก เนี่ยเห็นว่าเก็บเสร็จแล้ว แล้วก็เอาถุงมา แต่หลังคาเนี่ย ถ้าไม่ใช่หน้าหนาวในอเมริกา ถ้าหน้าร้อนในเท็กซัสอะเนาะใส่เถอะ <laughs> ขอร้อง ไม่งั้นเดี๋ยวหัวจะร้อนนะครับ เพราะว่าหน้าร้อนในเท็กซัสเนี่ยร้อนกว่าไทยนะครับ ร้อนระอุด้วย ร้อนหนักๆเลย ปิดคลิป Jowua แต่เพียงเท่านี้แล้วกัน ถามว่ามันสมเหตุสมผลไหมของแต่ละอย่างที่ใช้ไป ผมก็ว่าถ้าเราเป็นคนรักรถระดับหนึ่งเนาะก็จะมีตัวที่กันเลอะตรงน้ำกันเลอะตรงนี้ ตรง console arm ตัวเนี้ยผมคิดว่ามันจำเป็นจริง ๆ แล้วก็ที่จับมือถือผมก็มองว่ามันจำเป็นจริง ๆ อีกอันหนึงก็คือม่านหลังคา มันก็จำเป็นจริง ๆ ส่วนตัวกันแดดตรงนี้ถ้าเราจอดรถที่ไหนนานๆ ผมว่ามันก็จำเป็นนะ แล้วก็ส่วนอื่นๆ ก็อาจจะเป็น accessory เสริมแล้วล่ะ มันแล้วแต่ความพึงพอใจของแต่ละคน แต่ไอ้ส่วนที่มันจำเป็นจริงๆอ่ะผมก็พูดไปละ ประมาณนี้อ่ะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ สนับสนุนผมได้ก็ใช้โค้ด Blink Tesla แล้วกัน เพื่อส่วนลด 5%นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ใครมีคำถามอะไรพิมพ์กันเข้ามาในคอมเมนต์นะครับ ชอบไม่ชอบของแต่งชิ้นไหนบ้างบอกกันมานะครับผม ไปละ สวัสดีครับ บ๊ายบาย